การทำ Trading Record ย้อนหลังเนี่ยสามารถทำให้ผลตอบแทนของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นได้นะครับ แต่ว่ามันจะต้องใช้ตัวเลขอะไรบ้าง แล้ววิเคราะห์ยังไงทำยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาตัวอย่างให้ดูนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเฟื่องจากช่อง Investorsoul อีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงการทำ Trading Record ย้อนหลังนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือการที่เราดูว่าหุ้นตัวไหนที่เราเทรดไปแล้วบ้าง เพื่อที่จะทำให้เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเฮ้ยไอตัวนี้เนี่ยเรามีความผิดพลาดตรงไหน และตัวที่ชนะเนี่ยเราได้ชนะมันได้ยังไงนะครับ ตัวเลขที่จำเป็นในการทำ Trading Record ย้อนหลังนะครับ มีอยู่ ห้า อันด้วยกัน สอง อย่างแรกเลยนะครับที่สำคัญก็คือกำไรเฉลี่ยและขาดทุนเฉลี่ยอ่ะมาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า ตัวไหนที่เราได้กำไรนะครับ เราก็ใส่ไปเป็นบวกใช่ไหม และตัวไหนที่มันขาดทุนเราก็ใส่ไปเป็นลบ ทีนี้เนี่ยในเดือนหนึ่งเราอาจจะเทรดกันประมาณสัก สิบ ตัว ยี่สิบ ตัวแล้วแต่เลยอ่ะเราก็จะมาเฉลี่ยว่าไอ้ตัวที่เรากำไรเนี่ยเรากำไรเฉลี่ยรวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยแล้วมันเฉลี่ยออกมา average แล้วมันจะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเดือนเนี้ยที่ผมทำออกมาได้ของเดือน November ในหุ้นไทยนะครับ ผมอยู่ที่ประมาณ แปดจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่ว่าตัว average loss อะครับ ตัวที่ผมขาดทุนไปทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเราสามารถดูได้ว่าเฮ้ยและเอ ratio หรือว่าอัตราส่วนในการที่ profit กับ loss ของเราเนี่ยมันสมดุลกันไหม บางทีเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปในหลายคลิปมากเลยนะครับว่าเราควรที่จะต้องทำให้อัตราส่วนของ profit กับ loss เนี่ยมันห่างกันอยู่ที่ประมาณอย่างต่ำอยู่ที่ สอง เท่านะครับ อย่างในตัวอย่างเนี่ยผมทำ average loss อยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด หรือ สี่ ผมก็จะต้องทำ average profit เนี่ยให้ได้ประมาณ แปด ขึ้นไปนะครับอ่ะอย่างเนี้ยผมได้เห็นว่าเออ average profit กับ average loss เนี่ยมันมีอัตราส่วนที่ประมาณ สอง นิดๆ ถือว่าเป็นอัตราส่วนที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ตัวเลขที่สามนะครับก็คือ position ที่เราถือของพอร์ต บางทีเนี่ยเราอาจจะได้ดูว่าเฮ้ยในช่วงเวลาเนี้ยเราถือ position เล็กหรือถือ position ใหญ่เกินไปหรือเปล่า มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยน position การถือได้นะครับ สมมุติว่าในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมทำกำไรได้ติดต่อกันมากเลย ก็คือ win rate เนี่ยชนะ ห้า ครั้งแพ้ ห้า ครั้งอย่างเงี้ยผมก็ควรที่จะต้องปรับ position ให้มันใหญ่ขึ้นมา หรือว่าครั้งไหนที่ผมแพ้ติดต่อกัน สามสี่ ครั้งเนี่ยผมเห็นแล้วเฮ้ยในอาทิตย์นี้เนี่ยผมแพ้ติดต่อกัน สามสี่ ครั้งเลย ผมก็จะต้องลด position การถือลงมาจากปกติอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลือ สิบสองจุดห้า หรือน้อยกว่านั้นหรือเหลือ หกจุดสองห้า เลย ก็จะทำให้เรารู้ว่าในตอนนั้นเนี่ยทำไมเราถึงถือ position แบบนั้น แล้วเราควรจะต้องแก้มันยังไงนะครับ และ สอง ตัวเลขสุดท้ายก็คือจำนวนวันที่ถือหุ้นที่กำไร และจำนวนวันที่ถือหุ้นที่ขาดทุนนะครับทำไมเราจะต้องรู้ด้วยจำนวนวันที่เราถือหุ้นที่กำไรกับขาดทุนเนี่ยมันควรที่จะเป็นอัตราส่วนที่เราถือตัวที่มันกำไรมากกว่าตัวที่ขาดทุนถูกไหม เพราะว่าการที่เราถือหุ้นที่ขาดทุนนานเนี่ยมันหมายความว่าเราอาจจะติดหุ้นนานเกินไป และไม่ยอม cut loss หรือว่าดิ้นรนที่จะทำให้มันกำไรมากเกินไปนะครับ ทางที่ดีเนี่ยคือ มันควรที่จะไม่เกินสัก สองสาม วัน สี่ วันเนี่ย คือมันขึ้นไปพอมันไม่ขึ้นแล้วมันตกลงมาถึง cut loss เราเนี่ย เรารีบ cut ไปเลย ก็คือเราเปลี่ยนจากตัวที่ขาดทุนเนี่ยไปถือตัวที่กำไรแทน และจำนวนวันที่เราถือหุ้นที่กำไรเนี่ย มันก็จะบอกเราได้ว่าเรารีบที่จะขายหุ้นที่กำไรเร็วเกินไปไหม สมมุติว่าถ้าเกิดเราถือตัวที่กำไรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สอง วัน แต่ว่าถือตัวที่ขาดทุนอยู่ สิบ วันอย่างเงี้ย เราก็เห็นได้แล้วว่าเฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะต้องสลับกันหรือเปล่า ควรที่จะต้องถือตัวที่กำไรเนี่ยสิบวัน แต่ถือตัวที่ขาดทุนแค่สองวัน เพื่อที่จะทำให้ ตัวที่กำไรเนี่ยมันมีกำไรมากขึ้น และตัวที่ขาดทุนเนี่ยก็รีบตัดขาดทุนให้เร็วนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับ ตัวเลข ห้า อันที่ผมใช้ก็คือกำไรเฉลี่ย ขาดทุนเฉลี่ย แล้วก็ position size นะครับ จำนวนวันที่ถือหุ้นกำไร และจำนวนวันที่ถือหุ้นขาดทุนนะครับ ทีนี้พอเราใส่ตัวเลข ห้า อันของมันไปแล้วเนี่ย เราจะได้ result ออกมาว่าในเดือนนี้เนี่ยเรามีผลการเทรดเป็นยังไงนะครับ มาดูตัวอย่างกันอีกที อย่างที่ผมบอกไปว่า average profit เนี่ยผมอยู่ประมาณ แปดจุดสี่หก average loss อยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด ครับ จำนวนครั้งที่เทรดเนี่ยผมเทรดประมาณ สิบแปด ครั้งในเดือนที่แล้ว แต่ win rate ของผมเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอง win rate ก็คือไอ้จำนวนครั้งที่ผมชนะจาก สิบแปด ครั้งเนี่ยมันคือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ผมให้ตัวเลขนี้เนี่ยไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่นะ ผมว่าควรที่จะอยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยก็จะดีมากๆเลย ส่วน average profit นะครับผมอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปด แล้วก็ average loss เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ วัน ก็ค่อนข้างจะน่าสนใจแต่ว่าผมควรจะต้องทำให้ holding profit เนี่ยมันเยอะกว่านี้สักหน่อย อาจจะต้องเพิ่มไปเป็น สิบ วันหรือเปล่า หรือมากกว่านั้นอีก แต่ว่า average loss เนี่ยผมว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะโอเคแล้ว ทีนี้พอเราได้ resource ออกมาแล้วนะครับ เราสามารถที่จะดูได้ว่าเรามีข้อผิดพลาดตรงไหนไปบ้าง แล้วเราก็มาปรับแก้ในเดือนต่อมานะครับ เพื่อที่จะทำให้ผลตอบแทนของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปอีก คือข้อดีเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเลือกที่จะไม่ทำเพราะว่ามันก็เยอะนะ บางทีเนี่ยเราเทรดเดือนนึงหลายตัวมากเลยอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้ต้องใช้เวลาในการใส่ข้อมูลเข้าไปพอสมควร มันก็จะมีความขี้เกียจอยู่นะครับ บางทีผมก็ขี้เกียจเหมือนกัน แต่ว่าผมจะอัปเดต เอ่อ Excel เนี้ยทุกอาทิตย์นะครับ เพื่อที่จะทำให้เรารู้ว่าในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย หรือในเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เราเทรดเป็นยังไงบ้าง แล้วมันมีผลตอบแทนเป็นยังไงนะครับ เราผิดพลาดตรงไหนอย่างเงี้ย ก็ถ้าเกิดใครที่เพิ่งเข้ามาในตลาดหุ้นนะครับ หรือว่าตลาดคริปโตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตลาดไหนก็ตามอ่ะ ผมว่าจะต้องทำ Trading Record ย้อนหลังเพื่อที่จะทำให้เรารู้ข้อผิดพลาดของตัวเองอ่ะ ยังไงก็ต้องทำนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ สำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากจะลงทุนในตลาดอเมริกา หรือว่าตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ย ในตอนนี้ผมมีคอร์สเพิ่มศักยภาพการลงทุนนะครับ โดยการเรียนคอร์สนี้เนี่ยจะเป็นคอร์ส private นะครับ ก็คือจะรับอยู่แค่ไม่กี่คนเท่านั้นเอง และก็จะมีการ follow up ตลอด หนึ่ง เดือน เพื่อที่จะทำให้มั่นใจว่าเราสามารถที่จะทำกำไรในตลาดได้จริงๆนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถมาสอบถามข้อมูลได้ที่เพจ Facebook Investorsoul นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe ใน YouTube และก็ Facebook นะครับ มีทุกช่องทางก็ฝากกดทุกช่องทางนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ใหม่ๆ และก็ดีๆเกี่ยวกับการลงทุนหุ้น หุ้นต่างประเทศหรือว่าคริปโตนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ